สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ตี๋ปุญ สตอรี่ก็มาถึงขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายนี่สวยมากนะครับ ผมเป็น ขบวนของเอ่อชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะครับ คนไทยใหญ่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า ไทยใหญ่เป็นใครทำไมอยู่ในเชียงใหม่เยอะนะครับ เชียงใหม่ก็ก็จะมีทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งของพม่านะครับ มันจะมีแม่น้ำกั้นกลางนะครับ กั้นกลางบางสอง เอ่อชนชาติไทยใหญ่นะครับ จะอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่านะครับ ส่วนพม่า ส่วนฝั่งของพม่าเนี่ยเขาจะเป็นรัฐฉานนะครับ คน ที่นั่นเขาก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นไทยใหญ่เขาไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นคนพม่านะครับ เพราะว่า เป็นเชื้อชาติจริงๆแล้วเขาเป็นคนไทยใหญ่นะครับ ภาษาพูดก็จะ คล้ายๆกับภาษาเหนือนะครับ เขามาประเทศไทยโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องเรียนหนังสือนะครับ เขาอ่านออกเขียนได้ฟังรู้เรื่องกับภาษาไทยหมดเลยนะครับ ครับการแต่งตัวเขาผมชอบมากๆเลยนะครับ การแต่งกายอะไรเขายังยึดมั่นตามรูปแบบเดิมนะครับ คนไทยใหญ่เนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบให้ความร่วมมือเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาล สงกรานต์หรือว่างาน ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ขบวนของไทยใหญ่เขาก็จะเข้ามามีส่วนร่วมอยู่ด้วยเสมอนะครับ เนี่ยครับผมชอบการแต่งกายแบบนี้มากเลยเสื้อผ้าเขาใส่นะครับ เป็นแบบเรียบง่ายแต่ว่าดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ลองดูเดี๋ยวเราดูขบวนสุดท้ายนะขบวนที่เป็นของไทยใหญ่นะครับ อันนั้นจะแบบว่าสวยแบบ ใช้วัสดุจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ จะไม่มีแบบเป็นโฟมพ่นสีแบบ ทำให้เป็นลวดเป็นลายอะไรเยอะนะครับ ดูแล้วมันให้ความ ความเป็นอะไรอ่ะ เป็นความขลังของ วิถีล้านนาเดิมๆนะครับ จะไม่เป็นภาพของจินตนาการหรือว่า เอ่ออะไรนะ อีกมิติหนึ่งนะครับ คือเขาจะเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ นะครับ เขาใช้อะไรนะหมวกหรืออะไรที่เขาเรียก ไทยใหญ่เขาจะเรียกกุ๊บนะ เป็นหมวกใบใหญ่ๆนะ นะครับ เดี๋ยวที่เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะสะพายย่ามนะครับ ทุกคน เวลาไปงานไหนนะครับ เขาจะสะพายย่ามของเขาแบบนี้นะครับ เสื้อผ้าไทยใหญ่ราคาไม่ได้ถูกนะครับ ราคานี่ พอๆกับแบรนด์เนมใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างที่แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ยังพันสองพันนะ ยิ่งเวลามีงานเทศกาลวันพระวันอะไร เทศกาลสำคัญเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยนะครับไทยใหญ่เขาจะแต่งตัวประมาณอย่างเงี้ยครับมาวัดนะครับ ซึ่งสวยนะครับเวลามาวัดเขาจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบ หลากสีหน่อยเห็นไหมครับนักข่าวก็สนใจ น่าจะสนใจหมวกนี่แหละครับ เวลาไปวัดเนี่ยนะครับเราจะเห็นพวกหนุ่มสาวของเนี่ยเนี่ยครับในกระทง ขบวนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับจะไม่มีโฟมมีการทำสีทำอะไรนะครับ จะเป็นวัสดุแบบล้วนๆเลย ครับก็ดูความสวยงามมาจนถึงขบวนสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะครับขอบคุณครับ